Your president dies tonight.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพบกับเราสองคนครับในรายการชิมลางตัวอย่างใหม่
ครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นรายการที่วิจารณ์กันที่ตัวอย่าง
ใช่
ไม่ต้องพูดถึงว่าหนังดีไม่ดี
ครับ
เราวิจารณ์แค่ตัวอย่างว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่าสามารถดึงดูดใจให้เราไปชมภาพยนตร์ได้ไหม
ใช่ ใช่
เออ
บางคนมาเชื่อเราเอ้ยไม่ดูหนังอ่ะทำไมไม่ดูหนังว่าติดตัดสิน
เออ
ว่าหนังมันไม่น่าดูได้ไงคือตัวอย่างนะจ๊ะ
เราพูดแค่ตัวอย่างครับตัวอย่างแล้ว
จ้า
ตัวอย่างก็ไม่ได้ว่าดีไม่ดีด้วยนะมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอยากดูหนังไหมแค่นั้นเอง
เออ ใช่แค่นั้น
ซึ่งมันคือความรู้สึกของต่างคนต่างจิตต่างใจ
ถูกต้อง
นะครับอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสนะครับ
อย่าไปซีเรียสครับผม
ผมแต่อย่าลืมครับดูแล้ว กดไลค์กด unlike ก็ได้
ใช่
แชร์ด้วยก็ดี
คอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์ก็ได้ครับเลย
เราอยากอ่านนี่อ่านทุกอัน
อ่านทุกอันนะครับเราอ่านแล้ว
ไอ้บ้าไอ้แก่ไอ้โง่นี่อ่านหมด
ครับผม
ครับผมติชมกันมาได้
บอกว่าผมหน้าหื่นอย่างนั้นหน้าหื่นอย่างนี้
ใช่ครับจริงครับผม
เราก็ อ้าว เอ๊ะยังไงเนี่ย
ครับผม
เอาโมโหแล้วเอาไปดูดีกว่าวันนี้ตัวอย่างอะไรเนี่ย
ครับผมวันนี้ตัวอย่างเป็นหนังภาคต่อ
ครับ ภาคต่ออีกแล้ว
หนัง Action ครับผมเกี่ยวกับเรื่องประเทศชาติ
โอ้โหฮอลลีวูดนี่ไม่ทำหนังภาคใหม่กันแล้ว
อ่า
ทำภาคต่อกันอย่างเดียว
กฎหมาย112ตอนนี้กำลังมา
เอ๊ะมันใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละประเทศเรา
คนละประเทศแหมนี่หาเรื่องให้ถูกปรับทัศนคติแล้ว
อันนี้ ครับผมเดี๋ยวตายในคุกอีกไม่เอานะ
โอ้โหนี่ชักแรงว่าชักแรงนะเทปนี้นี่ของน่ากลัวนะเนี่ยของน่ากลัวนะครับ
ครับ ครับผม เรามาดูตัวอย่างเรื่อง
London
London Has Fallen
Has Fallen กันดีกว่า
ซึ่งเป็นภาคต่อของ
Olympus Has Fallen กันนะครับผมไปดูกันเลยครับ
Has Fallen ครับผม เราไปดูกันก่อนครับ
Hell of a presidential race, sir. Every day the same damn joke.
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันนี่เนาะแข็งแรงแล้วแข็งแรง
ใช่ครับ
Poor choices.
ไลออนเกต
With security at unprecedented levels, this isn't just a gathering of the world's most powerful leaders.
อาจจะเป็นเหมือนกับ
It is the most protected event on earth.
การประชุมอะ เนาะพี่
น่าจะเป็นการประชุม
Welcome to London, Mr. President.
ไปที่ London นะ London
อ๋อได้จัดที่ London
Bugs the hell out of me.
โอ้โห
โอ้
An attack
โดนโจมตีนะครับ
has decimated the British capital.
โอ้ ย
Five of the world's leaders are now dead.
ดีนะพี่ไปเที่ยวมาก่อน
Stay with me. We'll get you out of here.
ไม่เหลือแล้วเนี่ยเห็นไหม
The American
เอาล่ะ
แต่ถ้าพี่ไปช้ากว่านี้นะจบเลยนะ
president
หนังนี่คือหนัง
อ๋อ
is unaccounted for.
บึ้ม
To our friends in the West,
Bakawe.
Number 6 on the 10 list.
What do you want?
Your president.
That's not going to happen.
Then every death from this moment forward will be on your head.
We have to find Bakawe before he finds the president.
อาจจะยิ่งใหญ่ มากกว่าเดิม
ก็เขาก็ได้กำไรเยอะฮะ
We're going to
ครับผม
เพราะเงินก็เหลือละตอน
kill him slowly and broadcast it live.
นี้พร้อมจะ ทุ่มให้ภาคนี้มากขึ้น
You should have brought more men.
I will not be executed as propaganda.
โอ้โห
You don't let them take me. If it comes to it, I want you to kill me. That's an order.
อืม นู่นมี นานี้
London is just the first stop. Just imagine every major city descending into chaos.
ไม่แบงคอก
Your president dies
ไม่มี
อย่าเลย
tonight.
ครับอย่าเลยทุกวันนี้ก็ <laughs> คึกคักกันอยู่แล้วครับผม
To those who threaten our freedom. All right, here we go. Make no mistake, we will find you. And we will destroy you.
อืม
Mike, we're getting you out.
Action เยอะเหมือนกันนะ
ดูแล้วใน Action ตลอดเลย
Rooftop, 3 o'clock!
โอ้
Race right back.
ย
โอ
อ้าวบานานา
้ โอ้ชนตึกอีก
Oh my God.
Oh my god London has fallen
London has fallen
อ่า
ครับผม
ครับ
ครับ นะ
ประเด็นหนักอีกแล้วนะผมว่าเรื่องเนี้ย
ไม่น่าก็มันเหมือน
ไม่แต่
เดิมเปลี่ยนที่
ก็เปลี่ยนที่เป็น London แต่ว่า London เนี่ยมันเคยมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ก่อการร้าย
ใช่ใช่
แล้วซึ่งมันเป็น
สถานีรถไฟไง
อ่าใช่แล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นละเอียดอ่อนมาก
รถไฟ ครับผม ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนกับความรู้สึกของคน
แล้วเรื่องนี้มาจัดมาเล่นที่ London อีก
ครับ
เหมือนกับการตอกย้ำความรู้สึกของ
ของคนอังกฤษ
คนอังกฤษมากขึ้น
ครับผมนะ
อืม
แต่บางทีก็บางครั้งมันก็ อาจจะมองมุมนึงอาจจะคิดมากไป
ครับ
เพราะอย่างอเมริกาตอนแรกก็แบบว่าไอ้เรื่อง911เรื่องตึก World Trade นั่นนะ
อ่า
ว่าอย่าทำอย่าอะไรกันแต่ตอนหลังๆนี่เห็นไหมมีเพียบเลย
ครับ มาเพียบ เลย
The Walk มากันอีกแล้วอะไรประมาณนั้นคือประมาณนั้น
<laughs> เออ
ก็คือมันก็ถือแบบว่า บางครั้งมันก็คือเป็นเรื่องของความทรงจำในอดีตนะเนาะ
ใช่ครับแต่มันก็ยังมีแหละแต่แค่ว่าเวลามันทำให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงไป
ครับผมมันคือ มันทำ ใช่แต่อย่างบางคนอาจจะรู้สึกแบบคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยแบบว่ามีญาติเยิดเสียจากเหตุการณ์นั้นพอดูหนังและภาพเหตุการณ์เหล่านี้แบบรู้สึกว่า
ครับผม
รู้สึกนึกถึงไง
สะเทือนใจ
ก็สะเทือนใจใช่ใช่นึกถึงมันก็เลยแบบว่าเคยเป็นกรณีนี่เห็นในอังกฤษเขาโวยวายกันอยู่เนี่ย
อ่า ใช่ครับ กรณี ใช่ครับแต่ก็ยังไงก็อาจจะถ้าไม่โดนแบนในอังกฤษก็
ว่า
อาจจะ
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดนเพราะสถานที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
ครับ
แต่คือแบบว่ามันก็แบบก็มีคนก็อย่างที่บอกอะ
อืม
ใครที่คนที่เรามีถ้าเรามีญาติมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นอะเราจะสะเทือนใจจากการเห็นไงทำให้ภาพเก่ามันก็ไปขุดความทรงจำขึ้นมาอีกอะบางอย่างที่เขาอยากจะฝังหรือลืมไปนะครับอุ้ยผมพูดซีเรียสนี่หว่า
ครับ ครับผม อ่า ครับผม หนัง Action
โอ้พูดซึ้ง
มากเลย นี่มัน
พูดซึ้งนะเนี่ยโอ้โหตาย
ดึงดราม่ามากเลยเนี่ย
ตายแล้วกูเอ้
โอเคครับ
ยครับผม
หากภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครับพี่ต้อยจะ
ครับ ดู
เพราะว่า
มันดี
อ่า
ดูแล้วก็รู้มันดีและคือภาคแรกเนี่ย
ครับ
ปีนั้นมันมีหนังบุกทำเนียบขาวฉายของเรื่องไง
อ่า
อันหนึ่งเรื่องอะไร White House Down
White House Down อันนี้ก็เดือดเหมือนกัน
แล้ว White House Down เนี่ยดูแบบฟอร์มใหญ่กว่าไง มีแชนนิงทาต้าโอ้ยโรเลนอเมริกทำอะไรทำ
ครับแต่เจ๊ง
เจ๊ง รายได้น้อยกว่าไอ้นี่อีกไอ้นี่
ใช่ ไอ้นี่มัน
มันกว่าแล้วที่เห็นชัดคือว่าไอ้นี่แบบไอโอลิมปัสนะภาคแรก Olympus Has Fallen มันจริงใจกว่าไงมันตรงไปตรงมาไอ้นั่นจะแบบพยายามต้องใช้คำว่า
ใช่ครับ แอคหน่อยพระเอก
เออ
ผมคล้ายๆ Die Hard ผมว่าคล้ายๆ
ดัดจริต
Die Hard ไอ้นั่นน่ะทำเหมือน
เออ
Die Hard ที่แบบเดี่ยวเข้าไปสู้กันอะไรเงี้ย
ใช่แล้วใส่เสื้อกล้ามเหมือนกันเลยเหลือ้เสื้อกล้ามตัวเดียวเหมือนกันเลยพยายาม
โอ ย วัดกระดูกวัดกันเลย
ดัดจริตไปหน่อยมันก็เลยแบบ
ครับสำหรับผมนะครับก็
ไม่ค่อยอยาก
ดู
ดูเหมือนกัน
เหมือนกัน
ฮะ
ไม่มีอะไรมากครับหนัง Action ครับ
ครับผม
อย่าไปคิดมากครับ
ครับหรือบอกนิดนึงหลายคนถามเอ๊ะทำไมอันนี้เป็น
ครับ
London Has Fallen ก็เกิดที่ London แต่ภาคที่แล้วเนี่ยเกิดที่ทำเนียบขาวใช้ Olympus Has Fallen
โอลิมปัส
โอลิมปัสเป็นรหัสโค้ดฮะโค้ดในการเรียกของ
ครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยมันหมายถึงอะไรอะไรยังไงนะครับผมครับผมครับ
ครับผม ครับดังนั้นครับหากภาพยนตร์เรื่อง London Has Fallen เข้าฉายในบ้านเราครับ
ครับ
เราสองคนครับมีมติครับที่จะ
เราจะ
ดู
Your president dies tonight.